สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีชาววันอังคารนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เทพอังคาร สัปดาห์นี้การงานการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ วันที่ 28 ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน เรามาเริ่มจากการงานนะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัย นำทางคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ การงานในสัปดาห์นี้นะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ การงานเพราะสุรินราหูนะคะ มีความเครียดเนาะ ไพ่ใบที่2โหเบื่อเหนื่อย และไพ่ใบที่3มีความติดขัดนะคะ คนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้รู้สึกเหมือนแบบ ขยับขยายไม่ค่อยได้ นะคะ มันมีความแบบถ้าคุณอยากขยับขยายใดก็ต้องวิ่งเต้นเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ การงานถามว่ายุ่งไหมก็ยุ่งพอสมควรนะ มันมีความยุ่ง มันมีความเครียด มันมีความแบบติดขัด เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะคะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว นะคะ อันนี้ใจเย็นๆ ใครรองานอยู่เนี่ยเกณฑ์ได้งาน ก็ยากอยู่เหมือนกันในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรอยู่ในส่วนของออนไลน์เบื้องหลังสายเทา เทาๆเนี่ย จะโดดเด่นนะคะ จะไปในทิศทางที่ดี แต่มันก็ยังอยู่ในส่วนของ มีอุปสรรคแล้วก็เครียดอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่า ได้เดินทางหรือว่ามีการได้พักสักนิดนึงเนี่ยจะดีนะคะ บางคนเนี่ยมันอยู่ในช่วงของแกปในที่นี้คือ อาจจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรรอยต่ออะ ต้องเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณต้องหยุดพักอะอาจจะเป็นไปได้ว่าในสัปดาห์นี้ สัก 3-4 วันอะไรเงี้ย 2-3 วัน มันจะเป็นช่วงของการหยุดนิ่งเพื่อรอนะคะ หรือว่า ในใครหลายๆคนเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการหยุดนิ่งรอที่จะไปต่อ ประมาณนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครรองานอยู่นะคะ ก็รอสักหน่อยเนาะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสัปดาห์ของความที่แบบ คุณต้อง มันเป็นสัปดาห์ของการแบบช่วงจังหวะของการหยุดพักหยุดนิ่งหยุดรอ อ่ะมาทีนี้เรามาดูการเงิน การงานนะขยับยากนะคะ การงานสัปดาห์นี้ขยับยาก เรามาดูการเงินขอให้การเงินดีนะคะ ถ้าคุณจะลงทุนใดหรือว่าต่อยอดธุรกิจเนี่ยให้ระมัดระวังคิดให้รอบคอบนะคะ มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันเรื่องการเงิน การเงินนะคะมีภาวะของความวิตกกังวลซุ่มเสี่ยง แต่ก็จะผ่านไปได้แบบฟุกๆนะคะ หืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน ที่จะผ่านไปได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ผ่านไปแบบฟุกๆจริงๆก็ระมัดระวังนะคะ อุปสรรคทั้งเรื่องการเงิน ไพ่ราหูคือความลุ่มหลงมัวเมา การติดขัดเรื่องการเงินโดนอมเงิน มันก็เลยมีภาวะของความเครียดอุปสรรค ซุ่มเสี่ยง มีความวิตกกังวลในเรื่องการเงินสัปดาห์นี้จะรอดหรือเปล่า รอดหรือเปล่า อ่ะ รอดนะคะ รอดอยู่ แต่ก็กว่าจะรอดได้ก็หืดขึ้นคอกว่าจะหมดสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆมีเกณฑ์อะไรที่ มันผ่านไปได้แบบฟุกๆอ่ะ นะคะ ก็ ขอให้ สู้ๆนะคะ หมั่นสร้างบารมีนะคะ อย่างเช่น นั่งสมาธินะคะทำดีย่อมได้ดีนะคะ จริงๆเป็นไพ่ของเทวดาให้โชคนะคะ แต่มาตัดกับราหูเนี่ย เหมือน บุญมีแต่กรรมบัง เพราะฉะนั้นนะคะ หมั่นสร้างบารมีในสัปดาห์นี้นะคะ จะทำอะไรก็ได้บูชาราหูนะคะ แล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ยจะดีนะคะ ที่จะอยู่ในสายมูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณคือมันมีเกณฑ์เดินทาง ถ้าคุณเดินทางก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มันอาจจะมีเหตุใดที่แบบรถมีปัญหาหรือว่ามีความติดขัดเข้ามานะคะ แล้วมันจะทำให้เสียเงินก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ อ่ะมาลองดูความรักนะคะ สัปดาห์นี้ความรักจะเป็นอย่างไร โห ความรักระมัดระวังนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ความรักให้โสดไปก่อนนะคะ ไพ่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่แบบรักสนุก นะคะ ก็ระมัดระวังเนาะ ส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังบุคคลที่3นะคะ ที่มาทำให้ความรักนั้นสั่นคลอนเนาะ บุคคลที่3ก็มาในหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือที่3ไม่ว่าจะเป็น ครอบครัว หรือมิตร เพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ความรักไม่ค่อยดีในสัปดาห์นี้ ก็ให้ระมัดระวังจิตใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าพอมันมีเหตุเนี่ย คุณจะสับสนว้าวุ่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นควบคุมอารมณ์นิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งได้ คุณก็จะจัดการกับปัญหาความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าเกิดคุณนิ่งไม่ได้ มันก็จะวุ่นวายใจเลยทีเดียวนะคะ อ่ะนะคะ ฝากไว้ให้ควบคุมอารมณ์ในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่เกิด วันอังคารนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ